อัยการสูงสุดมีความเห็นยังไม่ฟ้องอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์คดีกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการละเลยไม่ดำเนินการระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างอัยการและปปช.ภายใน 14 วันหาหลักฐานเพิ่ม เลขาธิการกกต.เปิดรายชื่อประธานสรรหาสภาปฏิรูปแห่งชาติ 11 ด้านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นประธานด้านการเมืองนายพรเพชรวิชิตชลชัยดูแลกฎหมายหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลกำกับดูแลด้านพลังงานรอคสช.ตรวจคุณสมบัติต้องห้ามคาดแล้วเสร็จ 2 ตุลาคมนี้ เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารสายลำปางกรุงเทพหักหลบรถจักรยานยนต์ขับตัดหน้าพลิกคว่ำลงข้างทางบริเวณสามแยกสันป่าลานทางเข้าอำเภอบ้านตากผู้โดยสารบาดเจ็บ 18 คน คนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิต